โอ้โห ซื้อ gamepass เองราคาโคตรแพง
โอ้โห ไอ้น้องพลาดแล้ว นี่ร้าน Panjo รับกด gamepass rate 6.5 นะ ถูกกว่าซื้อแบบตรงๆเนี่ยเกือบ 3 เท่าเลยนะน้อง แถมเป็น Robux แท้ด้วยนะน้อง แล้วก็เขาก็มีเติม Robux แบบกลุ่มด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็กดลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับทุกคน โอเคทุกคนก็กลับมาอยู่ในแบบเชียร์ด้วยกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็จะเอาตัวทนายมา1-1นะ แล้วผมบอกเลยถ้าหนึ่งตัวทนายไม่รู้มันแปลกๆทุกคนมันเคาน์เตอร์ไม่ได้เว้ย เคาน์เตอร์มาดิ ไม่เคาน์เตอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill สองเป็นเลยอย่างนี้ตลอดเลย เรียบร้อยโดนหลอก เจ็บเจ็บ เฮ้ย โอ้โหยังโดน ตานี้ตึงตานี้ตึงไม่โดนเสีย2 skill เสีย2 skill โดนต่อ โดนอีกรอบนึง นี่อย่าโดนนะโดนกู spam skill ใส่แล้วมาดิมาดิจะกระโดดจะกระโดด เรียบร้อยโดนเคาน์เตอร์ เรียบร้อย วู้หูเจ็บเจ็บ มาดิมาดิยิงมาดิยิงมาดิ ปาบอลมาปาบอลมา นี่เงียบล็อกว่าแล้วต้องบล็อกมึง บล็อกดิไม่บล็อกเกือบตาย กระโดดกระโดดกระโดด น่ะ นี่เรียบร้อยตายไปเฮ้ย เลือก perk เป็นยูกิมาแทนแล้ว โดนยอมกดบล็อก ไม่เรียบร้อยบล็อกแตกครับเจอกูคิดสแปมใส่มึง เนี่ยโดน <laughs> ดูกูหลอกฟรีดูกูหลอกฟรี จะตายจะตายเขาชาร์จ skill แน่เลยทุกคนกดตัว R ไปไอ้เกมนี้นี่เนี่ยกดตัว R อีกก็ กดชาร์จสัก skill นะเฮ้ยฟาดฟาดเฮ้ยฟาดไม่โดน ว่าไม่โดนไม่โดนไม่โดน
Surprise, motherfucker.
นี่อย่าบล็อกบล็อก คีย์บล็อกเหรอคีย์บล็อกเหรอโดนกูคีย์บล็อก เรียบร้อย โอ้ย โดน เรียบร้อย อ่ะคุณดึง skill แม่งเลยผมไม่เอาดาบก็ได้ทุกคน กดขวามาดิ กดขวามา ผมเขาอยากให้ผมเอาดาบอ่ะผมรู้ว่าทุกคน เอาดาบก็ได้วะ นึกว่าจะบล็อกโอ้ย ไม่โดน <laughs> ยังไงยังไงอะ ยังไงยังไงอะเอายังไงอ้าวบล็อกได้ อ้าวกูโดน เรียบร้อยโดนขัด หนีไปไหน นี่ไงโอ้ยโดนขัด โอ้ยเล่นโคตรยาก ไม่ถึง โอ้โห เรียบร้อยโดนตาย สามศพ <laughs> สามศพสามศพแม่งเลยกลับมาหาคารีแล้วทีนี้ <laughs> โดนกูหลอกโดนกูหลอก ตาแรกมามันก็ตึงเลย <laughs> นี่ไงโดนบล็อกแตกบล็อกแตก อ้าวไม่โดน <laughs> แดดหน้าไม่โดนตลอดเลย นี่ไงโดน นี่ไงเคาน์เตอร์ไม่ได้ผมบอกแล้วทุกคนเห็นไหมทุกคนมันเคาน์เตอร์ไม่ได้ skill หนึ่งมันอะ นั่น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  นี่ไงบล็อกอะบล็อก เจ็บเจ็บ หลอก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  มาดิมาดิก็ดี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  นี่ไงบล็อกบล็อกเลยอ่ะ ปลดบล็อกก่อน เรียบร้อย ไม่ถึงไม่ถึง โอ้โห หุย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  กูตาย เรียบร้อยจะตายจะตาย โอ้ไม่บล็อกวะ เรียบร้อย ตายป่ะตายแล้ว เรียบร้อยตายอุ้ยโคตรตึงเลยตานี้ เนี่ยกูเล่นตัวทนายนี่ขนาดผมไม่ถนัดตัวทนายเนี่ยทุกคนยังชนะอย่าให้กูเล่นโทโดนะ <laughs> คนไทยเปล่าชื่อแบบคนไทยเลยทุกคน นี่ FC นี่พูดถึงก็เจอเลยคนไทย โบ โบอุ้ย combo combo ไม่มีหลอดติ อุ้ย เรียบร้อยบล็อกดิน่าสวยโดนบล็อกบล็อกเหรอมึง บล็อกอีกป่ะ ไม่บล็อกโอเค โอ้โห เรียบร้อยบล็อก กูจะตายทุกคน <laughs> กูจะตายทนายมันเล่นยากด้วยไอ้เหี้ย ปัดไปก่อนโอ้โหได้ตีโคตรช้าเด็บทนาย อ้าวอะไรเดี๋ยวคนนี้ก็เล่นโทโดเป็นว่ะ ตาย โบ เอ้ยอ่ะบล็อกเอาบล็อกเอ้ยบล็อกอีกแล้ว สวยเลย จะตาย ยังไง เรียบร้อยบล็อกเปล่า เอ้ยไม่บล็อก หลอก เรียบร้อย <laughs> ตาย เฮ้ย ไม่ถึง กูว่าไม่ถึง เรียบร้อย จะมาโดนอีก ผลักกระเด็นกูไม่ต้องเอวันแม่งแล้วว้า เรียบร้อย ไอตัวนี้ต่อย5 รอบนะทุกคนบางทีบางคนชอบเผลอไปเปิดบล็อกก่อนนะก็เลยโดนแบบเมื่อกี้นี้ เรียบร้อย <laughs> โดนกูสูตรโดนสูตรกู เป็นแบบฝรั่งมา ไม่ไง ไม่โดน โอ้โหเล่นเป็นว่ะ เฮ้ยไม่มีตัว R อ๋อเขาใช้เสื้อไปแล้ว ปาไม่โดนเฮีย <laughs> โอ้ยอะไรของกูเนี่ย โอ้โหยังโดน นี่ไงนี่สลับมาโดนสลับมาโดน บล็อกเปล่าไม่บล็อก อุ้ยโดนโดนโดนหนีก่อนหนีก่อนจะตาย น่ะสูตรมีสูตรว่ะเขามีสูตรว่ะ <laughs> ทำอะไรเฮ้ย ไม่โดนเรียบร้อย เข้าหลังเข้าหลัง ตื่นมาก็โดนต่อเอ้ย จะตายแล้วจะตายแล้ว ตบมือ นั่นว่าแล้ว <laughs> จับทางเขาได้แล้วทุกคน เรียบร้อยโดน ตื่นมาโดนต่อตาย
Easy.
น่ะ <laughs> ตบมือตบมือ เดี๋ยวเข้ามาดิ ไม่เข้า นี่เอาบล็อกด้วยเอาบล็อกด้วยบล็อกทำไม โอ๊ยโดนเลยกู เรียบร้อยนะจะเอาดาบก็ได้หรือไม่เอาก็ได้ทุกคน ขโมย skill แม่ง อ้าว เงียบเงียบ กูขโมย skill โดยกูขโมย skill อะไรเงี้ยมึง อ้าวเฮ้ย ไม่มี skill ไม่มี skill เหมือนเขาโดนขโมย skill 4มั้ง skill 4กับ skill อะไรสักอย่างทุกคน เมื่อกี้ดูไม่ทัน เล่นยากนะไม่มี skill เล่นยากนะ skill 1แน่เลยโดนขโมย skill 1นี่ skill 1กับ skill 4ทุกคน <laughs> นี่บล็อกแตกแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยจริงไม่มี <laughs> skill 1กับ skill 4โอ้โหอย่าเปิดติชิบหายละ โอ้โหเยี่ยมแบ็คแฟตกูทีเดียวตายเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวกูตบมือใส่เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่ถึง ulti หมด ulti หมด ยังไงอะ ulti หมดแล้วทีนี้ <laughs> นี่อ่ะดีอ่ะโดนกูเล่นสูตร อ่ะผมจะได้ ulti อีกรอบครับทุกคน ตบมืออ้าวพลาดนะใช้อย่างนี้พลาดนะ เอาเฮ้ยกูกดผิด โอ้โห ผมแกล้งเขาอีกรอบผมดึง skill เขาเล่นๆอีกสักรอบนึงเด้อ <laughs> ไม่มี skill ใช้แม่งเลย เฮ้ย เรียบร้อย
領域展開。
หนีไม่ทันหนีไม่ทันเอาดิเอาดิ ขโมย skill ขโมย skill อ้าว เรียบร้อย โดน ขโมย skill 3กับ skill 1นี่อ่ะโดนอีกรอบหนึ่ง ตายตายตาย เรียบร้อย <laughs> ปาค้อนใส่แม่งเลยเฮ้ยแปลกนะทุกคนวันนี้แม่งตึง2ตาเลย เอ้ยคราวนี้ได้สู้กับตัวใหม่วะ บล็อกบล็อกติดบล็อกติดบล็อก นี่ไง เรียบร้อยโดนเฮ้ยบล็อกทัน เอาเรียบร้อยโดน combo โห combo แรงกว่ากูอีก กูใส่ไป2 skill เรียบร้อยโดนอีกรอบหนึ่งบล็อกดิไม่บล็อก <laughs> นี่อ่ะบล็อกบล็อก ชอบจริงๆเลยคนขี้บล็อกเนี่ยคน เรียบร้อยโดนโดน ป่าเบาป่าอะไรของกูเนี่ย เรียบร้อย ว้าเรียบร้อยโดนอีกรอบครับ สวยงาม ตายปะอ๋อไม่ตายโคตรเบา skill โคตรเบา นี่ไงโอเคควรจะตายคลิปนี้เป็นการสู้หนึ่งหนึ่งที่ผมเหนื่อยที่สุดแล้ว ไอตัวทนาย skill แม่งโคตรเบาเลย เรียบร้อยตัวเนี้ยใกล้อย่างนี้มึงไปไม่เป็นเลย เรียบร้อยบล็อก สวยงามครับ Combo ฟรี นี่อ่ะห้ามไม่บล็อก สวย เฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ เรียบร้อยบล็อกดิสวย นั่นแหละ นั่นแหละ ตาย <laughs> อิโมจิเศร้าเลย <laughs> กดเศร้าเลย เรียบร้อยกลางแม่งเลย <laughs> เอาละครับทุกคนได้เวลาแกล้งคนแล้วกูไม่ให้ skill มึงแน่นอนบอกเลยเอ้า เขาจะให้ผมเอาดาบทุกคนไม่อยากได้ดาบสวยนั่นแหละอย่างนี้แหละพี่ชอบเอาโดน skill ขโมย skill 1กับ skill 2เรียบร้อยครับ โดยกูรังแก <laughs> เจ๋ง นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> ไอตัวโคตรขี้ดักเลย นั่นแหละ <laughs> โอ้โหอันนี้โดน What <laughs> ทำอะไร เฮ้ย กูทำอะไร เฮ้ยหุ่นยนต์ เรียบร้อยโอ้โหลังปอบกันระเบิดตะกุย เรียบร้อย แล้วกูลังแกแกล้งมึงอีกรอบอ่ะ <laughs> ดูกูแกล้งอีกรอบมึง แล้วก็ทีเนี้ยร้องไห้เลยมึง <laughs> ร้องไห้ร้องไห้ ร้องไห้เอาดิเอาดิเอาใจผมเอาดาบก็ได้นะ คุณใจผมเอาดาบก็ได้นะ มา อย่ากลัวดาบมากเลยไหมไอ้สัตว์นะมึง เฮ้ยโดนครับโดนครับ บล็อกบล็อก อ้าวตายเลย <laughs> เศร้าเศร้าเลยเศร้าเลย <laughs> เอาละครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเราหนึ่งหนึ่งกันไปตั้ง3ตานะก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็เจอตึง2ตาแม่งโคตรเหนื่อยเลยวันนี้ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับทุกคนคือเราไม่จำเป็นต้องได้ดาบก็ได้นะพอเราได้ไอ้1ขีดปุ๊บแล้วก็กด G อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราได้ขโมย skill ศัตรูมา2 skill เลยนะ ที่ผมอยากได้ขโมย skill มากกว่าก็เพราะว่าร่างดาบแม่งโคตรกากนะทุกคน <laughs> แม่งโดนเดิมมาโคตรกระจอกเลยโอเคนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะแล้วก็เจอกันคลิปใหม่ครับทุกคน วันนี้ผมต้องไปละ